เปอร์เซ็นต์ไทล์ เปอร์เซ็นต์ไทล์เป็นการแบ่งข้อมูลที่เรียงจากน้อยไปมาก แบ่งข้อมูลทั้งหมดออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน เปอร์เซ็นต์ไทล์แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว P สูตรในการหาตำแหน่งของเปอร์เซ็นต์ไทล์ PR เท่ากับ Rn บวก 1 หารด้วย 100 R คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ N คือจำนวนของข้อมูล คะแนนสอบของนักเรียนห้องนี้ 5 7 9 10 12 14 15 16 18 19 จงหาคะแนนสอบที่อยู่ในตำแหน่งที่ P 85 เราจะใช้สูตรของ PR Rn บวก 1 หารด้วย 100 นะครับ ตำแหน่งของ P 85 เท่ากับ 85 คูณ 10 บวก 1 หารด้วย 100 นะครับ 10 มาจากไหน 10 มาจากจำนวนตรงนี้เลยนะครับ มีกี่จำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ จาก n ก็ใส่เป็น 10 นะครับ ซึ่งเราคิดแล้วเราก็จะได้เท่ากับ 9.35 นะครับ เราก็จะหาตำแหน่งของข้อมูลที่ 9 และตำแหน่งข้อมูลที่ 10 นะครับ ตำแหน่งข้อมูลที่ 9 มีค่าเท่ากับ 18 นะครับ ซึ่งเรานับจากคะแนนสอบของนักเรียนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ส่วนตำแหน่งข้อมูลที่ 10 มีค่าเท่ากับ 19 นะครับ ส่วนตำแหน่งต่างกัน แล้วก็จะเอามาลบกันนะครับ 10 กับ 9 มาลบกัน ก็จะเหลือ 1 นะครับ ข้อมูลต่างกันก็จะได้เท่ากับ 1 นะครับ 19 ลบ 18 นะครับ ตำแหน่งที่ต่างกันนะครับ จาก 9.35 นะครับ มันเหลือทศนิยมอยู่ 0.35 นะครับ แล้วก็จะเอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ข้อมูลต่างกัน เราจะเอา 0.35 คูณกับ 1 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 0.35 นะครับ จากข้อมูลตำแหน่งที่ 9 มีค่าเท่ากับ 18 นะครับ มาบวกกับ 0.35 นะครับ เราก็จะได้เท่ากับ 18.35 นะครับ เราก็จะตอบ P ที่ 85 เท่ากับ 18.35 นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถค้นหาทางช่องทางอื่นได้เลยนะครับ เนื้อหาต่างๆ